ารชกมวยไทยนัดพิเศษนี่
พี่แนท
ใช่
โอเค
แนทเกศรินกับอาร์มี่แม็กซิมนะฮะ
ครับ
ก็นี่เป็นครั้งแรกนะที่แบบชกแบบ จริงๆจังๆได้ไหม
ใช่
เออนะฮะก็
เอมมี่นี่คือเอมมี่ที่เรารู้จักใช่ไหม เอมมี่คนที่แบบดังมาเป็นสิบปีแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋ออีกคนหนึ่งแล้วเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อาร์มี่
อาร์มี่อ๋อโอเค
อืม อาร์มี่แม็กซิมนะฮะ ก็ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ
อืม
เอ่อมวยจะบอกเป็นมวยโชว์อะนะฮะเออ
ครับ
นี่
มีตอนเตะตอนต่อยให้ดูไหมฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็ ก็ผลเนี่ยเสมอกันไปก็ตามตามคาดนั่นแหละนะครับอ่าเหมือนเป็นเนี่ยการโชว์ให้
อ๋อนี่ไงนี่ไง ถ่ายสักไกลเลยอ่ะไม่ถ่ายใกล้ๆล่ะ
<laughs> ก็ได้เท่านี้กูจะให้เขาเข้าไปอยู่ข้างในเวทีหรือไงล่ะ
ไม่ก็แบบกล้องด้านในก็มีไม่ ไม่สวิตช์มันให้ดูหน่อย
อ๋อเออเออเออ
เออ
นี่นะฮะก็เขาก็บอกว่าภูมิใจนะที่มีโอกาสได้ชกมวยแบบจริงจังนะครับแต่ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีเวลาก็พยายามมาหาเวลาซ้อมนะฮะนี่คือแนทเกศรินนะครับ
ครับ อืม ครับคนขวานะครับ
โอ้หุ่นดีมากนะหมายว่า firm มากอ่ะคือแล้วชกมวยเนี่ยถ้าใครเคยชกมวยเนี่ยจะรู้เลยนะฮะ
ครับ โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย
โอ้เหนื่อยมาก
สามนาทีเป็นลมได้นะครับ
โอ้โห แขนยกไม่ขึ้นแล้ว
ใช่
เหนื่อยเหนื่อยจริงจัง
ที่แบบบางคนบอกโหนักมวยไม่ฟิตเลยทำไมแบบไม่เต้น footwork เลยลองดูครับ
อืม อืม
<laughs> ลองดูครับเอาเอาสักนาทีหนึ่งให้รอดก่อนนะ
อืมอืมอืมครับ
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงนะครับผม
อ่ะนี่แหละก็ ทิ้งท้ายวันนี้นะฮะถือว่าเป็นสีสันในวงการกีฬาบ้านเรานะครับ